สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ก็เป็นควันหลงจากเมื่อวานนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย รุ่นอายุ U20 นะครับเอาชนะทีมสโมสรของเวียดนามนะครับที่มีผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติอยู่ถึง 5 คนนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถเอาชนะมาได้นะครับ ผลการแข่งขันนะครับของวอลเลย์บอลทีมชาติไทย U20 ก็เอาไปได้ 3-2 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-22 เซตที่2นะครับก็แพ้ให้กับเวียดนามสกอร์อยู่ที่ 18-25 เซตที่3นะครับก็กลับมาชนะนะครับ สกอร์อยู่ที่ 25-23 และเซตที่4นะครับก็แพ้ให้กับเวียดนาม สกอร์อยู่ที่ 17-25 และในเซตสุดท้ายนะครับไทยก็เอาชนะ ทีมสโมสรของเวียดนามนะครับไปได้ 15-13 ทำให้ในสนามนี้นะครับทีมชาติไทยรุ่น U20 นะครับก็คว้าชัยชนะไปได้เอาชนะทีมสโมสรของเวียดนามนะครับไปได้ 3-2 เซต สถิติรายบุคคลนะครับของทีมชาติไทยออมทรัพย์ประพัชยาพลธรรมนะครับก็เป็นตำแหน่งบีหลังซึ่งเธอนะครับก็สามารถทำแต้มสูงสุดถึง 24 คะแนนนะครับจากการตบ 23 แต้มและจากการเสิร์ฟอีก 1 แต้มนะครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับก็มาอยู่อันดับที่ 2 ของสาย B แล้วนะครับและก็ยังมีอีก 2 คะแนนชนะ 1 แพ้ 0 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับก็คือวันนี้เองนะครับวันที่ 13 ก็จะแข่งในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยรุ่น U20 ใน EP นี้เองนะครับผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์และก็มุมมองของชาวเวียดนามนะครับที่พวกเขามีความคิดเห็นและก็มุมมองต่อทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามของพวกเขานะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนแรกเลยนะครับเขาได้บอกว่า ประเทศไทยมีรุ่น U20 ที่เก่งกาจขนาดนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้วมุมมองต่อมานะครับได้บอกว่าฉันเคยได้ยินชาวเวียดนามพูดว่า ทีมชาติไทยรุ่น U20 ไม่มีความสามารถและไม่มีความแข็งแกร่งที่จะสามารถเอาชนะทีมของเวียดนามเราได้แต่ทำไมในเด็กชุดนี้ถึงแข็งแกร่งได้เพียงนี้สามารถเอาชนะทีมสโมสรของเวียดนามเราได้ที่มีผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติลงแข่งขันลงช่วยด้วยมุมมองถัดมานะครับบอกว่ามีผู้เล่นทีมชาติทั้งทีมแต่ว่าก็ยังแพ้ให้กับ U20 ของทีมชาติไทยมุมมองต่อมานะครับบอกว่าทีมของเวียดนามมีโอกาสตั้งมากมายแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะคว้าเอาชัยชนะนั้นมาไว้ให้กับตัวเองได้ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเซตที่ 3 และในช่วงกลางเซตที่ 5 ก็ดูเหมือนว่าแต้มสำคัญของธงตินจะพลาดไปหมด การพ่ายแพ้ให้กับ U20 ของไทยนั้นเป็นอะไรที่แย่มากๆฉันรับไม่ได้ความคิดเห็นถัดมานะครับบอกว่า ทีมไทยชุด U20 นี้ก็มีกันอยู่ 10 คนที่กำลังแข่งอยู่ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ลีกสูงสุดของพวกเขาก็มีแต่เด็กๆที่มาแข่งขันอยู่ก็เต็มไปหมด แล้วนักกีฬาทีมชาติของพวกเรานั้นมีใครไปแข่งขันในสโมสรระดับนานาชาติบ้างไหมไม่เปรียบเทียบก็จะไม่เจ็บปวดอะไรขนาดนี้มุมมองต่อมานะครับบอกว่าทีมชาติชุดใหญ่ 5 คน แต่ว่าแพ้ให้กับทีม U20 ของไทยความฝันที่จะได้เหรียญทองก็ยังคงอยู่ห่างไกลและอยู่ไกลเกินเอื้อมไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงอย่างแน่นอนต่อมานะครับบอกว่าพวกเขาได้อันดับ 6 ในรายการ U19 ชิงแชมป์โลกเลยนะ ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นกังวลแต่อย่างใด แต่สำหรับทีมของเวียดนามเราก็คงจะมีศักยภาพและก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมุมมองต่อมานะครับบอกว่า U20 ของไทยก็เคยได้อันดับที่ 5 หรือ 6 ของโลกเลยนะในรายการ U19 ชิงแชมป์โลกไม่แปลกใจที่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมของเวียดนามไปได้ที่มีผู้เล่นของทีมชาติลงไปช่วยด้วยมุมมองต่อมานะครับได้บอกว่าทีมเวียดนามเล่นแบบนี้ขาดสมาธิมากๆจนทำให้พ่ายแพ้อย่างนี้ก็ไม่สามารถเอาชนะทีมชาติของไทยไปได้ไม่ว่าจะเป็น U20 หรือว่าทีมตัวจริงคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็ได้มาแสดงความชื่นชมของทีมชาติ U20 ของไทยนะครับบอกว่าสุดยอดมากๆเลยทีม U20 ของไทยนั้นเล่นดีมากๆวันแรกยอดเยี่ยมกระโดดตบก็ได้อย่างรุนแรงมุมมองต่อมานะครับบอกว่าตอนนี้ในสื่อของเวียดนามมีข่าวทีมธงตินที่มีทีมชาติชุดใหญ่เกือบทั้งทีมแพ้ให้กับ U20 ของไทยเต็มไปหมดมันน่าอายมากๆคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าโอ้พระเจ้าสโมสรที่มีทีมชาติชุดใหญ่ถึง 5 คน 4 ตัวตบและ 1 มือเซตนั้นก็ยังมีสื่อต่างๆล้วนยกย่องชื่นชมทั้งลำอวันวีกวินเกี่ยวจิง เหงียนอันและฟาร์มทิเทียน แต่ก็กลับแพ้ให้กับทีมชาติไทยซึ่งเป็น U20 ของไทยแท้ๆและแบบนี้นักข่าวจะพูดว่ายังไงกันบ้างนะมันน่าอับอายแทนชาวเน็ตจริงๆมุมมองต่อมานะครับบอกว่าถ้าหากว่า U20 ของไทยนั้นได้พบกับ U20 ของเวียดนามพวกเขาก็จะเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนแต่ว่าแต้มก็ไม่น่าจะเกิน 10 แต้มหรอกมุมมองต่อมานะครับบอกว่าแพ้ให้กับ U20 ของไทยนั้นมันจะไปได้ประโยชน์อะไรหยุดแข่งขันแล้วก็กลับบ้านไปนอนพักผ่อนซะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าอายุน้อยแต่ว่ามีประสบการณ์เยอะมาก ในการเล่นและก็มีเกมรับที่ดีมาก U20 ของไทยนั้นพวกเขามีประสบการณ์และมีศักยภาพที่สูงมากๆพวกเขาจะตามรอยรุ่นพี่ของพวกเขาเวียดนามของพวกเราคงไม่สามารถต่อต้านพวกเขาได้คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมานะครับก็ได้มากล่าวชื่นชมอีกนะครับว่า เกมรับของไทยดีพอๆกับญี่ปุ่นเลย เงียดอันตบแล้วตบอีก จนถึงกับต้องร้องไห้ และโค้งคำนับให้กับ U20 ของไทย เพราะว่าไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าไม่ใช่แค่ทีม U20 ของเวียดนามเท่านั้น แต่ว่าสโมสรบิงจุงทงตินนั้น ก็ตามหลังทีม U20 ของไทยในหลายๆด้านด้วย ต่อมานะครับบอกว่ารุ่น U20 ของไทยในรุ่นนี้นั้นมีความสุดยอด และมีศักยภาพมากจริงๆ ฉันยอมรับ ฉันหวังว่าทีม U20 ของเวียดนามจะเรียนรู้เพื่อตามพวกเขาให้ทันนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าแค่ชุด U20 แต่ก็ยังมีวิธีในการรับบอลของพวกเขามันยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ นักกีฬาหญิงของทีมเวียดนามเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้เอาไว้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันจะรอดูสโมสรลองอันและนินบิน แข่งขันกับ U20 ของไทยก่อน ถ้าหากว่าพวกเขาพ่ายแพ้ ก็แสดงว่ามันน่าจะมีปัญหาจริงๆแล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าพวกเขาชนะ ก็แสดงว่าบิงจุงทงตินก็เล่นแย่เอง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าฉันไม่แน่ใจว่าสโมสร top four ของเวียดนาม จะสามารถรับมือกับทีม U20 ของไทยได้หรือไม่ การฝึกซ้อมของพวกเขานั้นมีความโหดจริงๆ ควรค่าแก่การเรียนรู้มาก ชาวเวียดนามคนต่อมานะครับมาบอกว่า U20 ของไทยพวกเขามีสไตล์การเล่นที่ทันสมัยมาก มีการเล่นที่หลายรูปแบบ มีเกมรับที่เหนียวแน่น บอลแรกของพวกเขาทำได้ดีมากๆ โดยในเฉพาะอย่างยิ่งมีสปิริตในการเล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่มีปัญหาในด้านสภาพจิตใจเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่าหลายครั้งแล้วที่พวกคุณมักจะเอาไปเปรียบเทียบกัน ทีมชาติไทยพวกเขาเป็นอันดับที่เท่าไหร่แล้ว เวียดนามอันดับที่เท่าไหร่ อันนี้มันเปรียบเทียบกันได้ด้วยหรอ ประเทศไทยลงทุนอย่างหนักในการส่งทีมเยาวชน ไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ดังนั้นพวกเขาควรจะดีใจไม่ใช่หรอ ทีม U19 ของจีนก็ยังแพ้ให้กับ U19 ของไทยเลยนะ U19 เซอร์เบีย อันดับ 17 ส่วน U19 ของไทยอันดับ 6 มุมมองต่อมานะครับบอกว่าถึงแม้ว่า U20 ของไทยจะยังเด็กอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าฝีมือและประสบการณ์ของพวกเขาไม่เด็กตามไปด้วย แต่พวกเขานั้นก็อยู่ในระดับทวีปและระดับโลกแล้ว ในด้านสโมสรของพวกเรานั้นก็เล่นได้ดีมากๆแล้ว พวกแฟนๆ toxic บางคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ก็หันกลับไปดูแลตัวเองบ้างนะ บางทีก็เก่งสู้เด็กๆไม่ได้ด้วยซ้ำมุมมองสุดท้ายของ EP นี้นะครับได้บอกเอาไว้ว่า ดูทีม U20 ของไทยเล่นแล้ว แล้วย้อนกลับไปดูทีม U20 ของพวกเราเล่น เมื่อวานแล้ว น่าจะแพ้ 3 เซตรวดเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างกับ EP นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับชมครับ